วันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมชมที่ตึกสกาด้านะคะ ซึ่งเป็นระบบจ่ายไฟอัตโนมัติของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของอุดรธานีนะคะ ซึ่งเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเขตหนึ่งซึ่งดูแล จังหวัดทั้งหมด แปด จังหวัด เป็นการดูแลด้วยระบบอัตโนมัติสามารถ รู้สาเหตุของไฟดับไฟตก หรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุที่เกิดจากไฟฟ้าได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นระบบการทำงานที่มีคุณภาพ ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยของจังหวัด อุดรธานี ซึ่งดูแลภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด แปด จังหวัดค่ะ
ทุกท่าน นะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการเขต ท่านวินิตศรีอุบล นะครับ แล้วก็คณะกรรมการ ผู้ใช้พลังงาน ประจำเขตสี่ นะครับนำโดยท่านประธานคณะกรรมการ คุณอภิชาติ หงสาวงศ์นะครับ สำหรับผมเอง วันนี้ได้รับมอบ หมายนะครับจากท่านผู้ช่วยผู้ว่าการ ซึ่งท่านเป็นผู้บริหารสูงสุดสำนักงานเขตนี้ นะครับให้ผมมารายงานแทน ท่านติดภารกิจ สำคัญนะครับประชุมคณะกรรมการ ป้องกันและภัยหรือกกพ กับท่านผู้ว่าการ นะครับซึ่งท่านผู้การระบุเลยว่า ขอให้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ของแต่ละเขตเข้าประชุมซึ่งประชุมก็ไตรมาสละครั้ง เผอิญมาชนกันกับ งานของเรานะครับ ก็ไม่เป็นไรในส่วนของ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานี หรือเรียกย่อๆนะครับกปชหนึ่งนะครับกปชหนึ่ง ก็วันนี้ก็ มีความยินดีต้อนรับ นะครับผู้เข้าร่วมประชุมจาก สำนักงานคณะกรรมการ กำกับกิจการพลังงาน เขตสี่ หรือกกพเขตสี่ นะครับแล้วก็คณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขต สี่คปค นะครับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการมา พบปะ เยี่ยมเยียนนะครับมาพูดคุยกัน ในเกี่ยวกับ การใช้พลังงาน
สวัสดีค่ะ ชุติมาบุตรศรีภูเภารองผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีและพลังงานไฟฟ้าค่ะ
ครับสวัสดีครับผมจักริด ชินศักดิ์นะครับผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุดรธานีครับ
สวัสดีครับผมภัทราวุฒิเมธีไกรสรพงศ์เป็นผู้อำนวยการกองบริการลูกค้านะครับ
สวัสดีครับ ผมธานินทร์ชมพูโคตรรองผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมและวางแผนครับ
ครับสวัสดีครับผมสุภกิจใจผู้อำนวยการกองปฏิบัติการครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมดุสิต จินรัตน์ ผู้อำนวยการกองศึกษาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรองผู้อำนวยการกองบัญชีนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุภานี สุทธชัยนะคะ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันทานแก้วกีรติวุฒิรัตน์นะคะ รองผู้อำนวยการกองอำนวยการ มาแทนผู้อำนวยการกองอำนวยการศิรวิทย์ชาวงศ์ค่ะ ซึ่งติดภารกิจค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมมานิโชวงศ์รองผู้อำนวยการกอง ระบบสื่อสารครับ
สวัสดีครับ ผมธเนศ ทิพย์เมฆครับ ผู้อำนวยการกองสารสนเทศ
ส่วนหนึ่งที่ผมอภิชาติสาวงศ์ครับ จากตัวแทน จากนครพนม เพราะว่ามันเป็นคบขแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยากมาเรียนรู้สิ่งที่ ที่ท่านผอพูดครับ ทางที่ดีเราที่มันทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ ขอแจ้งเตือนแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับ ผมชื่อคุณเกียรตินะครับ ผู้แทนคบขจากจังหวัดเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุภรดาวงแก้วนะคะ เป็นคบขประจำจังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็อยู่ที่ในตัวเมืองจังหวัดอุดรธานี เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านหมากแข้งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบุญเพ็งนาคกลางนะคะ เป็นคบขจังหวัดขอนแก่นค่ะ
สวัสดีครับ อัจฉริยะวงศ์คำสาวครับ คบขขอนแก่นครับ
สวัสดีครับ ผมนิชนผลจันทร์นะครับ ผู้แทน ผู้ใช้พลังงานจังหวัดบึงกาฬครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมทศพรเสรวางครับ คบขจากจังหวัดสกลนครครับ
สวัสดีค่ะ นางพัชรินทร์พิทักษ์คุณนะคะ คบขของจังหวัดหนองคายค่ะ
สวัสดีครับ ผมสิบเอกนติเทพสุริสาย คบขหนองบัวลำพูครับ
สวัสดีครับผมนายสุชาไพเราะครับเป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลัง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังเหลือ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราให้เขาเข้าถึงข้อมูลได้เร็วกว่านี้ หรือง่ายกว่านี้ มันจะทำให้ไวกว่านี้ เช่นกันค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ตัดมิเตอร์เขาใช่ไหมฮะหรือหรือในกรณีที่เขาไม่ชำระค่าไฟใช่ไหมฮะเพราะเงินประกันมันยังอยู่ใช่ไหมมันอีหลักอีเหลือมันทำอะไรใช่ไหมฮะเพราะพูดพูดตรงๆว่า ไอในส่วนของอ่าเขาเรียกอะไรอ่าการอ่า ตัดไฟนะฮะยกหม้อออกมาเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขใหม่อยู่ที่เขาออกมาใช่ไหมฮะแต่ทีนี้เขามีประกันอยู่เราจะทำยังไง เขาอ้างว่าสมมติในตอนนี้พรบเพราะพรบบอกแล้วว่าให้คืนใช่ไหมฮะถ้าไม่คืนแสดงว่าจ่ายเงินเราล่วงหน้าเงินก็อยู่ที่เรา เราจะทำยังไงตรงนี้เนี่ยมันจะมีขัดแย้งกันเองครับก็ฝากตรงนี้โดยที่เป็นห่วงนะครับ
ใช่ค่ะก็ขอบคุณหารือกกพนะคะแต่ส่วนของเราก็จะต้อง หารือส่วนกลางก่อนนะคะเพื่อจะทำหนังสือไปกกพเพราะว่าที่ส่วนกลางก็กำกับเราอยู่อีกทีหนึ่งนะคะในเรื่องการประชาสัมพันธ์นี่ก็คือเราก็ประชาสัมพันธ์มาตลอดรวมทั้งการไฟฟ้าหน้างานด้วยก็ก็เร่งเร่งเร่งรัดอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันแต่ก็สาเหตุก็เกิดจากสองสาเหตุที่ที่ที่กล่าวไปในพอยต์นะคะตัวนี้ก็ ก็ขอบคุณนะคะก็ก็รับไปเพื่อที่จะเร่งดำเนินการนะคะขอบคุณมากค่ะ
ทีนี้มันมีใช่ไหมกับลูกค้าเนี่ยนะฮะไอ้ตัวเลข กี่หลักก็ตามที่มีอยู่เนี่ยนะฮะเป็นไปได้ไหมฮะเราเคาะบิลเนี่ยตรงนี้ให้แจ้งไปในใน billing เลยนะฮะว่าเขายังมีเงินประกันค้างอยู่ ให้เห็นเลยใช่ไหมฮะทีนี้เราจะได้รู้ในกรณีสมมติว่าเราจะตัดมิเตอร์เขาใช่ไหมฮะอย่างน้อยเนี่ยเราไม่โดนย้อนศรถูกไหมฮะเราป้องกันตัวเอง พนักงานที่จะไปตัดใช่ไหมเฮ้ยรายนี้ยังมีอยู่ใช่ไหมฮะแต่รายไหนที่มีตัดเลยถูกไหมฮะ บางครั้งเนี่ยเขาฟ้องกลับว่าเราผิดพรบ เพราะประกาศคืนแล้วอะใช่ไหมฮะจากเงื่อนไขใดก็ตามเขาถือว่ายังมีเงินประกันอยู่ อันนี้มันเป็นการป้องกันนะครับที่ที่จะโดนสวนกลับนะฮะครับครับก็ฝากไปด้วยครับ
ไม่แน่ใจเนาะแต่ก็เห็นประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลานะ และช่องทางที่ที่เตรียมเสนอมาว่าแจ้งในวิทยุไฟ
ระบุไปเลยฮะ ว่ายังไม่ได้รับเงินเงินประกันคืนเนี่ยอย่างน้อยคนที่ไปตัดมิเตอร์จะได้รู้ใช่ไหมฮะจะตัดไม่ตัดจะอะไรยังไง
เป็นการเป็นการ บอกให้รู้นะว่ามีการให้คืนเงินประกันให้มาติดต่อใช่ไหมครับให้ถึงตัวตัวเจ้าของผู้ใช้ไฟเลย นั่นก็ดีก็ดี เพราะเราประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดนะแต่ช่องทางอาจจะ อาจจะเข้าไม่ถึงอย่างที่ว่านะ
ทีนี้ ที่การไฟฟ้านะครับหมายถึงว่าขอคืนประกันเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งก็คือ พอผู้ที่จะไปขอคืนเนี่ยจะต้องไปคีย์ข้อมูลก่อนถูกไหมฮะคีย์ข้อมูลใช่ไหมฮะเพื่อจะขอคืน ประเด็นก็คือ ผมไม่ทราบเกิดอะไรขึ้นนะฮะคีย์แล้วเนี่ยข้อมูลเนี่ยบางครั้งเนี่ยพอคีย์เสร็จข้อมูลไม่ตรง เกิดจากส่วนนี้เองนะฮะข้อมูลไม่ตรงเสร็จมันก็เกิดว่าชำระก็ไม่ได้ นะชำระไม่ได้ใช่ไหมฮะ บางครั้งผมมาแก้เองผมเองเนี่ยผมประสบกับตัวเองเลยนะฮะคือผมมาการไฟฟ้านะฮะสองครั้งสามครั้งเพื่อจะมาเคลียร์เรื่องนี้ บางครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาคีย์ผิดไงฮะนึกภาพไหมฮะพอคีย์ผิดมันก็ไปล็อกในระบบแล้วใช่ไหมหมายเลขตรงนี้ใช่ไหมฮะต้องมาแก้ที่นี่พอแก้เสร็จเนี่ยบางครั้งไอ้ข้อมูลมันไม่อัปเดตนะ ข้อมูลไม่ได้แก้เปลี่ยนตัวใหม่อีกนึกภาพไหมฮะมันก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่ นะครับมันก็เลยไม่สามารถจะเบิกได้จนต้องมาหาท่านผู้จัดการทีหลังว่ามันเป็นอย่างเงี้ยท่านผู้จัดการก็ต้องเรียกในฝ่ายของทางบัญชีมาเคลียร์ให้เลยอะไรเงี้ยยกตัวอย่างเช่นเจออย่างนี้นะฮะแต่ถ้าผมมองว่าผู้ใช้ไฟหลายๆรายก็จะเจอปัญหานี้เหมือนกัน นะครับอาจจะเป็นของในส่วนของเขาเรียกการ วิธีการกับการดำเนินการตรงนี้อาจจะมันมีมีข้อผิดพลาด
ยังไม่ได้คืนเงินประกัน อย่างนี้ให้เราเข้าไปสอบถามได้
เข้าไม่ได้มันเป็นระบบของเขา มันเป็นแพลตฟอร์มของเขา
คืนเงินประกันใช่ไหมคะ ก็คือสามารถคือของทางเว็บของการไฟฟ้านะคะส่วนภูมิภาคเนี่ยเราก็จะมีช่องทางการร้องเรียนนะคะ มีแนะนำไอ้ตัวนี้เข้าได้นะคะที่เป็นอินเทอร์เน็ตนะคะ ส่วนตัว กรณีเป็นเคสที่การคืนเงินประกันถ้าเกิดว่าตัวเรามีปัญหานะคะสามารถเข้าไปคุยกับพนักงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่ได้เลยนะคะ อันนี้ขึ้นเข้าไปเป็นรายๆเลยค่ะ เราเราเราจะได้รู้ว่าเออข้อมูลของเรามันติดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้สามารถกระทำได้อยู่แล้วค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวนะที่อยู่ในเว็บไซต์ของของการไฟฟ้านะคะอันนี้ขึ้นบอกว่าลงทะเบียนการขอคืนเงินประกันไฟฟ้า อันนี้คือของเรามีเฉพาะอยู่ในเว็บไซต์ของเราใช่ไหมคะที่จะให้เขาเข้ามาเช็คได้ว่าฉันได้คืนหรือยังหรือฉันยังไม่ดำเนินการหรือฉันยังไม่ลงทะเบียน อันนี้ถูกถูกไหมคะ
ไม่ใช่ฮะในลงทะเบียนเฉยๆเฉยๆว่าเราต้องการมีเรา
อันนี้ลงทะเบียนเฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้ถึง
คือคือเบื้องต้นนะคะเบื้องต้นผู้ที่จะ
ต้องการเราต้องการขอคืน
ทำการขอคืนเงินประกันเนี่ยค่ะต้องยื่นก่อน
อ่าจะเป็นสื่อสารทางเดียว
ยื่นยื่นขอแสดงแสดงสิทธิ์ก่อนว่าเราจะขอคืนเงินประกันนะอย่างเงี้ยนะคะคือคือเบื้องต้นเราต้องยื่นก่อนนะคะไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะไปคืนคือคุณต้องแสดงเจตนาด้วยว่าเราจะเอาเงินคืนอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า
หมายความว่าหมายความว่าในเว็บไซต์ที่เราลงไว้ว่าตรงตรงที่เห็นเนี่ยค่ะลงทะเบียนการขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าคือต้องมายื่นความจำนงก่อนถึงจะสามารถลงทะเบียนได้อย่างนี้ถูกไหมคะ อ่า อันนี้ก็คือต้องมายื่นด้วยตัวเองถูกไหมคะต้องมาแจ้งความจำนงด้วยตัวเอง
ค่ะยื่นยื่นที่สำนักงานก็ได้กับยื่นผ่านเว็บเพราะว่าตัวนี้มันจะไปเอ่อเข้าเอ่อใช้ มี ใช้ใช้ใช้หัก ผ่านธนาคารได้อะค่ะ
อ่า
ค่ะคือมันจะมีมันมันจะมีสองช่องทางก็คืออ่าหนึ่งคือเดินเข้าสำนักงานนะคะสองกับผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ให้ คือคือที่ที่ที่ตัวเองถูกไหมคะ
มันมันจะเป็นการกรอกข้อมูลนั่นแหละค่ะก็คือผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือเราจะต้องกรอกข้อมูล
แล้วก็มาลง อ๋อ
นะคะ
อ่าที่พูดที่ถามย้ำเนี่ยเนื่องจากว่า มันยากเกินไปไหมสำหรับผู้ที่ใช้ไฟอย่างสมมุติว่าคุณตาอยู่บ้านคนเดียวหรือคุณยายอยู่บ้านคนเดียวไม่สามารถที่จะมาทำเรื่องได้หรือว่าเขาเป็นบุคคลที่ ที่ทุพพลภาพอะสมมุติว่าเขาเดินไม่ได้สมมุตินะคะ มันมันยากเกินไปไหมที่จะให้เขาเดินมาที่นี่แล้วหรือเขามาลงอินเทอร์เน็ตซึ่งคุณตาอาจจะไม่มีความรู้เรื่องอินเทอร์เน็ต ถ้า สมมุติว่าทางการไฟฟ้าอันนี้เป็นข้อเสนอแนะเฉยๆนะคะถ้าสมมติว่าการทางการไฟฟ้าเนี่ยประชาสัมพันธ์ผ่านผู้นำชุมชนเข้าไปอีกทีหนึ่งกำชับอีกทีหนึ่งมันจะทำให้เราได้ข้อมูลเร็วขึ้นไหม อันนี้ก็ก็คิดว่าส่วนหนึ่งที่หายไปคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนน่าจะเป็นบุคคลเหล่านี้ค่ะที่ที่ที่บ้านเขาอาจจะแบบไม่มีความสามารถที่จะมาทำเรื่องนี้เองได้อันนี้ค่ะก็คืออยากจะเสนอแนะไว้อย่างเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะ
ผมขออนุญาต เสนอแนะเรื่องของช่องทางการสื่อสารนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าในฐานะที่เคยประชุมกับ อำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผมผมเห็นความสำคัญว่าการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกครั้งนะทุกอำเภอนะแต่ละจังหวัด จะมีเหมือนกันแล้วก็จะมีผู้จัดการของการไฟฟ้าเข้าร่วมทุกครั้งหัวหน้าส่วนราชการนะครับก็ผมอยากจะเสนอเรื่องของ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง ที่นอกเหนือจากแพลตฟอร์มที่เรามีอยู่บางครั้งเนี่ยคนอาจจะเข้าไม่ถึงตรงนั้นเนาะการใช้เทคโนโลยีนี้เราก็มองว่ามันอาจจะใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ถ้าการสื่อสารโดยตรงแล้วก็ผ่านกลไกของ ท้องถิ่นท้องที่นะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะอย่างเช่นของผมในสิบสี่อำเภอนะก็จะมีการไฟฟ้าผู้จัดการเข้าร่วมประชุมกับ นายอำเภอทุกครั้งนะครับเพราะว่า ผมก็เห็นอย่างนี้ตลอดนะครับผมก็รู้จักกับผู้การหลายหลายท่านเหมือนกันที่เคยประชุมหัวหน้าส่วนราชการด้วยกันนะก็เลยคิดว่าช่องทางที่หนึ่งก็คือ กลไกของกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เสนอไปถ้าท่านที่ กรอกแบบฟอร์มเหมือนกับที่อาจารย์ผิงพูดมานะเรื่องแพลตฟอร์มอะไรเราเข้าไม่เข้าไม่ถึงเราก็ไปติดต่อโดยตรงอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะผมคิดว่าเรื่องใบมรณบัตรเนี่ยอันนี้เรื่องจริงครับ ผมไม่ต้องไปยกที่อื่นหรอกผมยกอย่างเช่นแม่ยายผมเนี่ย เสียชีวิตมานานแล้วอันนี้คือคือพูดความจริงเนาะแต่ว่าเป็นชื่อท่านอยู่ยังไม่ได้ไปเปลี่ยน แต่อันนี้มันก็ที่ท่านพูดมาข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยผมคิดว่าบางส่วนมันก็มันก็มีแต่สำหรับเราเรากำลังจะแก้ไขปัญหาร่วมกันก็คือเรื่องของเหมือนกับท่านสุริยันพูดมาเรื่องของกฎหมายเนาะการคืนเงินประกันอะไรต่างๆมันมันเราเรามีแพลตฟอร์มมีอะไรของ การไฟฟ้าเกิดขึ้นการสื่อสารประชาสัมพันธ์มันอาจจะไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการคืนเงินแต่มันมีผลด้านกฎหมายคือคือเราไม่มีที่สิ้นสุดว่าเรามันจะจบตรงไหนอันนี้คือคือคือข้อข้อที่ผมผมมองว่าการทำงานนั้นในอนาคตเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีมีสิ่งที่ว่ามันจะมันจะจบที่ยังไงนะครับมันก็จะโยงไปถึงเรื่องของ ความโปร่งใสเรื่องไอโซ่เรื่องอะไรต่างๆนี่เหมือนกับที่ท่านสุริยันพูดมานะมัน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 ก็จะโยงกันทั้งหมดเนาะเพราะนั้นผมก็คิดว่า กลไกการทำงานวันนี้แล้วก็ผมคิดว่ากบขของพวกเราเนี่ยก็คิดว่า จะทำงานร่วมกับ ท่านนะครับท่านผู้อำนวยการแล้วก็ผู้จัดการ ทุกจังหวัด เราก็จะทำงานร่วมกันเพื่อเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนแล้วก็วันนี้ก็ได้รับข้อมูลจาก ที่ประชุมจากทางสหนึ่งเนี่ยได้ได้รายงานได้
ที่ว่าผมเคยอยู่เคยเห็นครั้งนี้รุนแรงมากนะครับ
เราไม่เคยเจอพายุที่มันรุนแรงมากขนาดป้องกัน แต่เรายังไม่ทำอะไรเลยที่
ครับนี่ก็เป็นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือที่เราทำทั้งหมดเนี่ยครับที่ให้ทุกท่านเนี่ยเราทำด้วยใจครับ
ยังไม่เป็นวันหยุดด้วยนะครับ เป็นวันแรกพอดี พายุเข้ามาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ พื้นที่ที่เกิดมากที่สุดก็คือบริเวณยูดีแล้วก็ผ่านเข้ากลางเมืองตรงตึกคอมนะครับ แล้วก็ไปออกตรงตรงเส้นบายพาสไปหนองคายโลตัสหนองคายไป ตอนนั้นนะครับ ระบบจำหน่ายที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับ สถานีทุกสถานีนะครับ ที่มีอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดนะครับ คืออุดรหนึ่งที่อยู่ข้างบน อุดรสามอยู่ซ้ายมือนะครับ ตัว C แล้วก็ อุดรสองแล้วก็อุดแล้วก็โนนสูงนะครับ ยูดี ตอนนั้นไอตัว
ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ท่านมาเยี่ยมในวันนี้นะครับผมขอบคุณครับ